สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน YouTube ครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 6 มีนาคม 2515 มาคุยกันก่อนนอนครับกับช่องปอนบ้าน YouTube พบกับกระผม ดอนพรบำเพ็ญครับ ผู้ร้องเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนนะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองกดค้นหาฟังดูทาง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะครับ ก็ ดอนพรบำเพ็ญผู้บรรยายคลิปทางช่องปอนบ้าน YouTube นี่ก็ พูด เรื่องเดียวกันอยู่หลายช่องนะครับ ช่องโชคดีดอน YouTube ช่อง อาร์เกมเมอร์ช่องตองบอนพรมและตลอดจนช่องนี้ปอนบ้าน YouTube ทั้งหมด4ช่องนั้นก็เป็นช่องของคนในครอบครัวนะครับ ซึ่ง เจ้าของช่องของแต่ละช่องเขาก็เป็นลูกเป็นคนในครอบครัว แล้วก็ช่วยกันตัดต่อแล้วก็ช่วยกันทำคลิป เจ้าของช่องส่วนใหญ่ก็ยังไม่พูดเอง ยังไม่บรรยายเอง ยกตัวอย่างช่องตองพรพรมนะครับช่องอาร์เกมเมอร์ประมาณนั้นครับ ก็เลยผมก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายทุกคลิป ซึ่งเนื้อหาสาระก็คล้ายๆกัน เพื่อกระจัดกระจายให้ไปอยู่ในแต่ละช่องให้คนได้เข้าถึงข้อมูลที่เราไปค้นหามา ได้อย่าง ถูกต้องและเป็นข้อมูลที่จริง โดยเฉพาะอสม.นะครับ เป็นข้อมูลที่เรา หาอย่างใกล้ชิด เราจะต้องหาความแม่นยำในด้านข้อมูลตัวนี้มาจากแหล่งข่าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่นการหักเงินชกสสมอย่างนี้ เดือนนี้หักเท่าไหร่อะไรทำนองนี้เราจะต้องมีข้อมูลที่แม่นถูกต้องนะครับวันจ่ายเราต้องแม่นนะครับ วันจ่ายมีนาคมพี่น้องอสมได้เดือนไหนอะไรยังไง ต้องแม่นนะครับแล้วก็ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เราก็พูดมานาน ก็เป็นเหมือนเราพูดก่อนหน้านี้ก็เคยมี หลายโพสต์ ที่แม้กระทั่งผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับ ด้านการเมืองเขาก็พูดเขาก็โพสต์ทางเพจทาง Facebook เขาบอกว่า จะมีการจ่ายรวดเดียวเลยในเดือนมีนา 3,000 นะในช่วงวันอสมเราก็ทำคลิปว่าเราก็ทำคลิปเสนอข่าวไปว่า ข้อมูลนี้จากเพจนี้เป็นคนว่าซึ่งเขาเป็น นักการเมืองก็ว่ากันไปนะครับ แต่ส่วนความเห็นของเราเราก็ใส่ความเห็นเข้าไปว่า การจะจ่าย 3,000 ครั้งเดียวเนี่ยในเดือนมีนาคมจ่ายไม่ได้ โดยระเบียบแล้วต้องจ่าย5 เดือนก่อน เสร็จแล้ว 5 เดือนก่อนก็คือตุลา64ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จ่ายได้ในเดือนมีนาเพราะทำงานเสร็จแล้วส่วนของเดือนมีนาเนี่ยยังจะจ่ายในเดือนมีนาไม่ได้เพราะทำงานยังไม่เสร็จต้องไปจ่ายเมษาเราก็เคยทำคลิปก่อนหน้านี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดู และในที่สุดการดำเนินการไปตามระเบียบของทางราชการก็เป็นตามเราว่าครับก็คือเดือนมีนาเนี่ยก็ จะได้ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 เนี่ยได้ 5 เดือนไปก่อน เพราะพี่น้องอสมเนี่ยทำงานตั้งแต่ตุลา 64 จนถึงสิ้นกุมภาพันธ์ 65 เนี่ยได้ทำเสร็จก็เบิกจ่ายให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็เบิกจ่ายให้ ส่วน เดือนมีนาเนี่ยอีก500นี่ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เนี่ยต้องทำงานจนสิ้นเดือนมีนาก่อน แล้วเขาจึงจะเบิกให้อีกก็จะไปได้ในเดือนเมษาซึ่งวันที่ก็เป็นที่ทราบแล้ว วันที่จ่ายเงินตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ของเดือนมีนานะครับจ่ายวันที่ 18 นะครับ 2,500 บาท และอีก 500 ก็ไปจ่ายวันที่ 18 เมษาเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่ค่าป่วยการเดือนละพันยังจ่ายตามวันตามปฏิทินที่กรมบัญชีกลางทำไว้ตั้งแต่ต้นปีตามปกติ ก็คือของเดือนกุมภาก็จ่าย 15 มีนาค่าป่วยการนะครับ 1,000 ส่วนเดือนเมษาก็จ่าย 12 เมษาอันนี้เป็นตามปฏิทินที่กรมบัญชีกลางทำไว้ตั้งแต่ต้นปี ส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เพิ่งทำเพราะว่างบประมาณเพิ่งได้รับและกรมบัญชีกลางกับสบสกำลังก็ทำเคลียร์ระบบกันเสร็จ วันจ่ายก็ตรงกับวันที่ 18 มีนา 2005 เสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับเดือนละ500 6 เดือน 18 มีนารับไปก่อน 5 เดือน 2,500 แล้วก็ เมษา 18 เมษารับไปอีก 500 ในส่วนของเดือนมีนานะครับส่วนต่อไปจะได้หรือไม่นั้นยังต้องติดตามข่าวต่อไป ต่อไปคือหลังจากได้ของเดือนมีนาไปแล้ว เมษาเป็นต้นไปจะได้หรือเปล่าอันนั้นก็ต้องรอฟังรัฐบาลว่าเขาจะให้อีกไหม ถ้าให้ก็ต้องมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติ ต่อไป จะอนุมัติกี่เดือนก็ค่อยติดตามข่าวกันต่อไป นะครับ แต่โดยหลักการแล้วก็นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เคยพูดไว้ว่าตราบใดที่ยังมีโควิดและพี่น้องอสมยังทำงานหนัก นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะดูแลอสมไปเรื่อยๆอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของนายกที่พูดไว้นานแล้วนะเราค่อยติดตามข่าวกันต่อไปว่า หลังได้ครบ 3,000 รอบนี้ตุลา64 ถึงสิ้นมีนา65เนี่ยได้ครบ 3,000 ไปแล้ว รัฐบาลจะว่ายังไงอีกจะให้อีกหรือไม่นะครับ เอาละครับคลิปนี้ในหัวข้อที่โชว์ตัวหนังสือบนหน้าจอเราก็จะ มาพูดคุยกันในประเด็นว่าใครบ้างจะไม่ได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 506 เดือนนี่ มีคนไม่ได้รับนะครับ มีคนไม่ได้รับ ฟังนะครับคนที่ไม่ได้รับฟังเป็นข้อๆไป เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ เดือนไหนถ้าอสมท่านใดไม่ได้รับค่าป่วยการเพราะไม่ได้ส่งงานไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้ถูกกดเงินให้ ตั้งแต่ตุลา64ถึงมีนา65นี่ถ้ามีเดือนใดไม่ได้รับค่าป่วยการเลย เพราะทำผิดเงื่อนไขเจ้าหน้าที่ไม่ได้กดยืนยันผลงานให้นี่ หรือเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ค่าป่วยการของอสมรายนั้นในเดือนนั้นเนี่ย พอได้ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ในเดือนมีนาเนี่ยก็จะหักเดือนนั้นออกด้วยนะครับ หักเดือนที่อสมไม่ได้ค่าป่วยการเดือนนั้นออกไปด้วย ก็ทำให้ไม่ได้นะครับนี่ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่1ก็จะได้ไม่ครบนะครับไม่ได้ไม่ครบ 2,500 ในวันที่15 มีนา คือเดือนใดที่เราไม่ได้รับค่าป่วยการเพราะเหตุเราทำงานไม่ครบตามหลักเกณฑ์เจ้าหน้าที่ไม่กด ยืนยันผลงานให้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ลองไปเช็คดูนะครับเดือนไหนถ้าไม่ได้รับค่าป่วยการเลยเดือนนั้นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ก็ถูกหักออกไปด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลที่เราไปหามานะครับ เอานี่ไม่ได้แต่ว่าได้ส่วนหนึ่งไม่ได้ส่วนหนึ่งทำนองนี้นะครับ เอาละครับต่อไปใครไม่ได้เลย ใครไม่ได้เลยก็คืออสมใหม่อสมที่เป็นอสมใหม่ และยังไม่เคยได้รับค่าป่วยการมาเลยตั้งแต่เดือนตุลา64ถึง นี่แหละถึงมีนาเนี่ยถ้าไม่ได้รับค่าป่วยการเดือนใดเดือนหนึ่งเลยนี่คือทำงานไปก่อนแต่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบได้รับค่าป่วยการเนี่ยคือถ้ายังไม่ได้รับค่าป่วยการก็ไม่ได้เงินนี้ด้วยตุลา64ถึงมีนา64ก็ไม่ได้ด้วยถ้าเป็นอสมใหม่ที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอสมใหม่ได้รับเงินแล้ว สมมติว่าเป็นอสมใหม่เริ่มเป็นอสมใหม่ตั้งแต่ในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนมีนาเนี่ยเริ่มเป็นใหม่ เริ่มเป็นอสมใหม่ ทีนี้จะได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เดือนละ500เดือนใด ก็เดือนที่ได้ค่าป่วยการเดือนแรกนั่นแหละครับ เดือนไหนที่ท่านได้ค่าป่วยการเดือนแรกนะครับพอวันที่15มีนานี่ เขาก็จะนับ500ให้ตั้งแต่เราได้ค่าป่วยการเดือนแรกด้วยได้มาแล้วกี่เดือนเราก็จะได้เท่านั้น ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 จะได้เท่านั้นด้วยนะครับ นี่แหละครับจะได้แบบนี้ ทีนี้ส่วนคนที่ไม่ได้ นะ หนึ่ง แม้ว่าจะปฏิบัติงานแล้วแต่เกิดเสียชีวิต ไม่ได้เงินนะครับ เอายกตัวอย่าง เป็นอสมเก่าอยู่แล้วเดือนตุลาก็ได้รับ ค่าป่วยการเดือนพฤศจิกาได้รับค่าป่วยการเดือนมกรา ธันวาอะไรได้รับค่าป่วยการหมดกลุ่มของกุมภาก็รับไปแล้วสมมติ แล้วถ้าเกิดเสียชีวิตเป็นอสมเสียชีวิต เกิดเสียชีวิตในช่วงสมมติเสียชีวิต ในช่วงเดือน กุมภานี่แหละครับ เสียชีวิตแล้วในช่วงเดือนกุมภาเนี่ย เดือนมีนาเนี่ยจะไม่ได้รับค่าป่วยการนะครับเพราะว่าเสียชีวิตเป็นอสมเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อเดือนมีนา เจ้าหน้าที่ไม่ได้กด ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ได้กดนะครับก่อนเขาจะจ่ายค่าป่วยการให้กับอสมเนี่ยเขาจะมีการเช็คว่าอสมยังมีชีวิตเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าอสมท่านใดไม่มีชีวิตอยู่ เขาก็ไม่จ่ายค่าป่วยการ ของเดือนนี้ของเดือนมีนา และถ้าไม่มีชีวิตอยู่ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ที่ปฏิบัติงานมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะไม่ได้เลยนะครับนี่ เป็นกลุ่มที่เสียชีวิตอสมเสียชีวิตไม่ได้รับนะครับ แม้จะปฏิบัติงานเสี่ยงภัยโควิด -19 มาแล้วก็ไม่ได้รับประมาณนั้นนะครับ ประเด็นที่2ครับอสมลาออกก่อนที่จะได้รับเงินในเดือนมีนานี่ นะครับ เป็นอสมมานานแล้ว ตุลาก็ได้ค่าป่วยการพฤศจิกาธันวามกราได้ค่าป่วยการหมด ต่อมาเพิ่งมาลาออกนี่ มาลาออกสักเดือนกุมภาสมมติ พอลาออกไปเสร็จสับปั๊บนี่ เดือนมีนาท่านไม่ได้ค่าป่วยการเพราะไม่มีชื่อในฐานข้อมูลของอสมแล้ว พูดง่ายๆว่าวันที่15มีนาเนี่ยท่านไม่ได้รับค่าป่วยการเพราะชื่อของท่านถูกระบบเขา ไม่มีชื่อในฐานข้อมูลแล้ว พอไม่มีชื่อในฐานข้อมูลแล้วนี่ ส่วนที่ท่านปฏิบัติงานมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ทำนองนี้ค่าเสี่ยงภัยโควิดก็ไม่ได้ด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าไม่มีสถานะเป็นอสม ก็จะไม่ได้รับในเดือนมีนาไม่ได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 แม้ว่าจะ ทำงานมาก่อนหน้านี้ คือพูดง่ายๆเพิ่งลาออกไปนี่ และตอนนี้ไม่มีชื่อในฐานข้อมูลแล้ว ก็ไม่ได้รับเพราะว่าเวลาเขากดยืนยัน เจ้าหน้าที่เขากดยืนยันผลงานให้ท่านเพื่อให้ท่านได้รับค่าป่วยการและค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดนี่ต้องเป็นอสมที่มีสถานะเป็นอสมอยู่ถ้าท่านลาออกไปแล้วก็ไม่มีสถานะเป็นอสม มันไม่มีที่กดให้ กดยืนยันผลงานก็ไม่มีให้ก็ไม่ได้เบิกให้นะครับ ก็จึงไม่ได้ นี่แหละครับคือคนที่ไม่ได้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นคิดว่าเป็นข้อมูลที่ ถูกต้อง เพราะว่าได้ไปศึกษามาไปทำความเข้าใจมาใน ระบบ ต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าพูดสิ่งใด ผิดไปไม่ถูกต้องท่านผู้รู้กว่าก็ แลกเปลี่ยนกันคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังก็ได้ครับไม่เป็นไรเพราะนี่คือการคุยกันครับการพูดคุยกันก็ไม่มีผิดมีถูก แล้วแต่ว่าข้อมูลแม่นขนาดไหน ข้อมูลไม่แม่นเราก็ปรับแก้พูดเล่าสู่กันฟังใหม่วันหลังอันนั้นมันเป็นแบบนี้ที่พูดไปโอ้อันนี้ ไปค้นคว้ามาใหม่มันเป็นแบบนั้นนะเราก็จะมาแก้ตัวใหม่ในวันหลัง แต่ว่าเท่าที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยจนถึงจนจะจบคลิปอยู่แล้วเนี่ยก็คิดว่าพูดถูกแล้วตามนี้คนที่ไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังเป็นอสมอยู่มีสถานะเป็นอสมได้ค่าป่วยการมาทุกเดือนนะครับไม่ได้ลาออกไม่ได้เสียชีวิตและวันที่15มีนาเนี่ยท่านจะได้รับค่าป่วยการแน่นอนครับท่านก็จะได้เงินเสี่ยงภัยโควิด -19 ไปด้วย นะครับ ถามว่าได้กี่เดือนก็ได้ตามจำนวนเดือนที่ท่านได้รับค่าป่วยการนั่นแหละครับถ้าจากตุลาถึงสิ้นเดือนกุมภาเนี่ยท่านได้รับค่าป่วยการมาโดยตลอดทุกเดือนค่าเสี่ยงภัยก็ได้ไปด้วยทุกเดือนเป็นของควบคู่กันนะครับ เอาละครับขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ฟังคลิปมาตั้งแต่ต้นจนจบครับก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับกดติดตามช่องปอนบ้าน YouTube เอาไว้นะครับเมื่อมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับพี่น้องอสมก็จะนำมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำพี่น้องจะได้ประโยชน์และ ทันข้อมูลทันสถานการณ์เกี่ยวกับ ข่าวสารของอสมเราจะนำมาอัปเดตเป็นประจำอันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอสมนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านมีความสุขนอนหลับฝันดีและโชคดีครับปิดท้ายรายการด้วยเพลงที่ร้องเองโดยผมดอนพรบำเพ็ญชื่อเพลงว่าเจ้าไปยามอ้ายจนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเศร้าเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน